สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่คู่สู่คนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมามื้อนี้ข้าวขาหมูครับพี่น้อง กินข้าวเจ้าได้มื้อนี้ กินข้าวเจ้ากินข้าวสวย เอ้า มีผักกับผักแกล้มมันอยู่นี่พี่น้อง <laughs> ผักไอ้คะน้าลวกนะครับ ส้มผักหรือว่าผักดองนะครับ ขิงดองน้ำบักพริกหน่วย โอ้ ตักน้ำราดถืกนะครับ กับหัวกระเทียม พี่ น้ำ น้ำสด น้ำสด มาพี่น้องมา กับน้ำจิ้ม สูตร สูตรของ ของเพิ่น <laughs> มามามาแซ่บๆนำบ่าวท้าว โอ้ยนะ เบิดบ่ดอบ่าวท้าวมื้อนี้ มาเด้อพี่น้องเด้ออืมอืมข้าวเจ้าบ่ได้กินให้พี่น้องเห็นนะครับ อืมลมช่วยๆพี่น้องเนี่ย บ่ลมช่วยๆหรอก ลมแห้งอืม ขอบคุณครับเอามือเนาะใส่โลดพี่น้อง จังคัก อื้อหนังพี่น้องเอ้ย อืม มักเอามือเนาะ อืม หนังมันเนี่ยพี่น้อง คักหลาย เอาไปตุ๋นเปื่อยๆเนาะ คือเขาเจ้า ป๊าดพี่น้อง เอาจ้ำโลดเด้พี่น้อง อืม ขอโทษขออภัยพี่น้อง จวดโลด น้ำจิ้มเนี่ยมันจะเป็นน้ำจิ้มเปรี้ยว อืม เนื้อยุ่ยดีขนาด ออนซอนแต่หนัง ถามว่ากินข้าวเจ้านี่อิ่มไวบ่ อิ่มพี่น้อง แต่มันย่อยเร็ว <laughs> ยำทั้งขัวโยโย่ไว้พี่น้อง อืม อืม น้ำจิ้มเนี่ย สุดยอดเปรี้ยว เค็ดแข้วดังเกลือดเลย เพิ่นว่าของคู่กัน อืมมันกระดูก อืม สงสัยบ่ถืกธาตุ อืม ต้องส่วนหนัง อืม อืม รูปได้เถอะ อืม ตักน้ำจิ้มหลายมาให้พี่น้อง ซดเข้าไปป๊าบเด็ดเขียวเลย อิหยังก็เพิ่นว่า ขาหมูไอ้ เยอรมันบ่ บ่เคยพี่น้องคือเคยอยู่บ่จ๊ะ อืม จุ่มแห้งบ่ได้ เงินอันเนี้ยมันมันเนาะ ยามเพิ่นกินเพิ่นกินได้บักหลายอุ้ย บ่าวท้าวยอมเลย มันสิเอามาพวกสิมาตัดจังได๋ก็ <laughs> บ่ได้ น้ำซุปนี่เข้มข้น อืมหาหม่องหนัง เอามาสองขาพี่น้องสองขานี่นี่อยู่นี่นี่ บ่กินหลาย <laughs> สองขาบ่เบิดดอกพี่น้อง คาดว่า มันมันเนี่ย อืม บ่คือปั้นข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ ใส่กุ้ยเลย <laughs> ว่าเรากินถูกวิธีบ่ล่ะพี่น้อง <laughs> กินกับกระเทียมกินกับบักพริกหน่วยเพิ่นน่ะว่า อืม แซ่บ แต่ว่า บ่ค่อยถนัดมันมันมันนี่ <laughs> ข้าวจานหนึ่ง ขาหมูสองขา แต่ก็บ่เบิดดอกพี่น้อง โอ้แซ่บอยู่ เข้าท่าเข้าท่า อืม มันสิ ส้ม ส้มน้ำ ผักดองปลาไหลจักหน่อยแต่ว่า น้ำจิ้มนี่บ่าวท้าวใส่คำแรกตักเข้ามา โอ้ยพี่น้องเข็ดเขียวเลย เอา เรียบร้อยพี่น้อง ลมว่อยๆบรรยากาศหลังฝนตกหักสิมาอีกพี่น้องนี่เพราะว่าหยัง เนี่ยเมืองแล้วเป็นตะมา เป็นตะมาอีกอยู่นะครับเอา พี่น้องนะครับหลายหม่องหลายบอนบ่าวท้าวก็เว้าคู่มือคู่มือเนาะ เรื่องของ ฟ้าฝนนะครับ เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนำนะครับที่มา ที่มาควบคู่กัน นะครับมีฟ้ามีฝนฝนตกมากก็มีอ่าคนว่าพาหะนำโรคอย่างเช่นว่ายุง นะครับยุงลาย ดู ยุงลายยุงบักหญ้านะครับมันก็สิมานำกันนะครับหรือว่าอย่างอื่นที่มันมากับน้ำอย่างเช่นขี้เข็บ งูเงี้ยวเขี้ยวขอนะครับก็ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อรักษาสุขภาพรักษาร่างกายนะครับเพิ่นว่า ถ้าสุขภาพดีเฮ็ดหยังก็ดี นะครับแม่นมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านสุขภาพบ่ดีก็คือเก่าเพิ่นว่าแม่นความเพิ่นครับพี่น้องนะครับอันนี้ก็ เห็นมาหลายคือกันเนาะพี่น้องเนาะเอา ก็ฝากพี่ตอนน้องสู่คู่สู่คนนะครับบรรยากาศใต้ห่มม่วงมื้อนี้เบิ่ง น้ำสระตัวนี้เต็มเต็มจนล้นพุ่นละพี่น้องอ่าเต็มจนล้นนะครับอยู่ใต้ห่มม่วงข้างหลังนี่เป็นต้นกระโดนบ่ได้เฮ็ด ซี่จงซี่จีหยังเด้อพี่น้องนี่จับสั้นให้เบิ่งโลด <laughs> เออ เอาแบบบรรยากาศสดๆโลดพี่น้องมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะอ่าเป็นทายจากบรรยากาศจริงนะครับอ่าฝากพี่ตอนน้องนะครับสู่ขุสุคนคือเก่านะครับคลิปนี้บ่าวท้าวกินอ่าหมูตุ๋นหรือว่าข้าวขาหมูเนี่ยเอาเออมันก็คือกันนะเนาะพี่น้องเนาะแซ่บๆนะครับแซ่บๆแต่ว่ามันนะพี่น้องสองขา โอ้บ่เบิดนะครับข้าวจานหนึ่งกะเทื่อแรกที่บ่าวท้าวกินข้าวเจ้าหรือว่าข้าวสวยนี่ให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> มันบ่สันทัดคือข้าวเหนียวปานใดพี่น้องจก ปั้นคุย <laughs> เอ่อใส่บวง งัดใส่งัดใส่มันบ่ปานใด <laughs> เอาขอบคุณพี่น้องนะครับที่จะติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับคลิปนี้ฝากพี่ต่อน้องสุขุสุขคนคือเก่านะครับมักกะไลถือใจกระแชบ่าวท้าวนี่นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ